ทุกคนเคยสงสัยกันไหมคะว่า แพลตฟอร์มต่างๆ จะนำเสนอคอนเทนต์ที่เราสนใจให้เราเห็นได้อย่างไร ตัวอย่างเช่น YouTube จะนำเสนอวิดีโอแบบไหนให้เราดู Netflix จะแนะนำหนังแนวไหนให้เราดู หรือ Spotify จะแนะนำเพลงแบบไหนให้เราฟัง ซึ่งระบบนั้นเรียกว่า recommender system หรือระบบแนะนำนั่นเองค่ะ โดยคณิตศาสตร์ที่ซ่อนอยู่ใน recommender system เรียกว่า matrix factorization หรือวิธีการแยกส่วน matrix ซึ่งเป็นโมเดลทางคณิตศาสตร์ที่มองพฤติกรรมมนุษย์ด้วย matrix นั่นเองค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็จะพาไปดูกันว่าเด็กวิทย์กีฬามหิดลนะคะ ฟังเพลงอะไรกันบ้างค่ะ ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ
อ๋อได้เลยครับ
ชื่ออะไรมาจากไหนคะ
อ๋อชื่อจอมมาจากคณะ เอส เอส นะครับ
อยากรู้ว่าคุณจอมเนี่ยฟังเพลงอะไรบ้าง ขอดู playlist คุณจอมได้ไหมคะ
อ๋อได้เลยครับ
โชว์กล้องหน่อย ไปกันต่อค่ะ พากันไปคนต่อไปนะคะ ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ ชื่ออะไรมาจากไหนคะ
ผมบีมครับมาจากคณะ เอส เอส
อยากแอบส่อง playlist บีมหน่อยได้ไหมว่าฟังเพลงอะไรบ้าง โชว์ให้กล้องดูหน่อยได้ไหมคะ
จากการสัมภาษณ์จอมและบีม ใน playlist เพลงของจอม มีเพลงอินดี้สองเพลง เพลงยุค เก้าสิบ สองเพลง และเพลงป๊อปหนึ่งเพลง ส่วนบีมมีเพลงอินดี้สามเพลง ไม่มีเพลงยุค เก้าสิบ และมีเพลงป๊อปสองเพลงค่ะ
ค่ะจาก playlist ของทั้งสองคนนะคะ คิดว่าแอปเพลงค่ายหนึ่งที่มีสีเขียวนะคะ จะเลือกเพลงที่หนึ่งหรือเพลงที่สองให้กับทั้งจอมกับบีมระหว่างเพลงที่หนึ่งที่มีความป๊อปห้าคะแนน มีความเก้าสิบห้าคะแนน แล้วก็ไม่มีความอินดี้เลยกับเพลงที่สองมีความป๊อปสองคะแนนเก้าสิบศูนย์คะแนน แล้วก็อินดี้สามคะแนนค่ะ
จากข้อมูลที่เรามีพอจะเดาได้ไหมว่าเพื่อนแต่ละคนจะชอบเพลงไหนมากที่สุด เราจะมาคิดง่ายๆกันว่าจอมจะให้คะแนนเพลงที่หนึ่งมากน้อยเพียงใด เรารู้ว่าจอมชอบเพลงอินดี้ ให้คะแนนเพลงที่หนึ่ง ห้าคะแนน ชอบเพลงเก้าศูนย์เหมือนกันให้ห้าคะแนน และชอบเพลงป๊อปนิดหน่อยให้ศูนย์คะแนน รวมกันแล้วเป็นยี่สิบคะแนน เราจะทำแบบเดียวกันกับเพลงที่สองและก็กับของบีม เราจะเห็นได้ว่าจอมและบีมชอบเพลงที่หนึ่งเหมือนกัน คนไหนที่สังเกตตั้งแต่แรกจะเห็นได้ว่าสิ่งที่เราทำอยู่นั้นคือการคูณเมทริกซ์ การที่เอาเมทริกซ์ความชอบของแต่ละคนมาตั้งคูณกับแต่ละเพลง แล้วจะได้ออกมาเป็นเมทริกซ์คะแนนหรือเรตติ้งที่จอมและบีมได้ให้คะแนนเอาไว้ครับ